เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กิจแบบบัตรนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ในเกม LOL Wild Rift นะครับซึ่งวันนี้ผมจะเล่น Dr.Mundo ครับมันถือว่าเป็น Taara ในเกม ROV นะครับผมแต่มันเก่งกว่ามากนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูด้วยกันนะครับว่า Dr.Mundo มันเล่นยังไงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเติมเงินเกม LOL Wild Rift แบบคุ้มๆนะครับผมวันนี้เนี่ยบริษัท Codashop นะครับมีโปรโมชั่นร่วมกับ เอ ไอ เอส นะครับผมซึ่งบริษัท Codashop เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยที่ได้รับสิทธิ์อย่างเป็นทางการจาก Riot ในการเติมเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็โปรโมชั่นนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนหรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ LOL Wild Rift จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องกรอก Riot ไอ ดี นะครับซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ในตัวเกมนะครับผมก็ตัวใหญ่ตัวเล็กเว้นวรรคต้องเหมือนกันนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยตัวใหญ่ตัวเล็กก็คือต้องเหมือนกันแล้วก็ตามด้วยแฮชแท็กจากนั้นเนี่ยโปรโมชั่นก็คือห้าสิบท่านแรกนะครับในการเติม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Wild Core จะได้รับ ห้าร้อยสี่สิบ Wild Core ไปฟรีๆครับผมเออต้องย้ำนะครับว่า ห้าสิบ ท่านแรกในการเติม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Wild Core นะครับโดยเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับในการเติมเงินนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราต้องชำระผ่าน เอ ไอ เอส เท่านั้นนะครับถึงจะได้โปรโมชั่นนี้นะครับผมเพียงแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆก็ได้สิทธิ์แล้ว ห้าร้อยสี่สิบ Wild Core ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยสามารถซื้อ skin ได้หนึ่ง skin นะครับก็ชำระผ่าน เอ ไอ เอส ด้วยเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับผมแล้วก็กรอกอีเมลให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดซื้อตอนนี้นะครับผมเพียงแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆก็ได้รับ ห้าร้อยสี่สิบ Wild Core ไปฟรีๆนะครับและต้องย้ำนะครับว่า ห้าสิบ ท่านแรกในการเติม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Wild Core ชำระผ่าน เอ ไอ เอส เท่านั้นนะครับอ่ายังไงก็รู้แล้วก็ต้องรีบไปเติมนะครับผมเพราะว่าคนเติมเยอะแน่นอนนะครับยังไงก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับ อ่ามาแล้วนะครับผมก็ Dr.Mundo เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเหมือน Taara มากๆเพราะว่า skill เนี่ยใช้แล้วเสียเลือดนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ไอเทมจะเป็นไอเทมเกี่ยวกับแท้งแล้วก็ regen เลือดซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรนะแล้วก็เก่งนะครับ Dr.Mundo เนี่ย อ่ะท่าหนึ่งเนี่ยก็คือการปามีดอิโต้นะครับซึ่งเวลาปาเนี่ยเราเสียเลือดของเราเองนะแต่ถ้าสมมติว่ามีดอิโต้โดนศัตรูหรือว่าโดน creep เนี่ย จะได้เลือดคืนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดที่เราเสียในการใช้ skill ไปนะครับผมก็เกมนี้ผมเล่นเลนกลางเพราะว่าอะไรป่ะดูฮีโร่เลือกมาดิฟิโอล่าซินเฉาวายคือแต่ละคนนี่คือแบบคือตอนแรกผมจะเล่น sup tank ให้นะแต่แบบว่าพอเขาเลือกฮีโร่มาแบบนี้เนี่ยผมต้องไปเลนกลางนะเพราะว่ามันโดเนี่ยมันก็เล่นสายเวทได้นะครับ อ่าส่วนท่าสามเนี่ย กดมาแล้วปุ๊บเนี่ยมือเราจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งเราจะได้พลังเวทเพิ่มขึ้นมานะครับเอาจริงนะเนี่ยผมควรจะเล่นสายเวทนะแต่เกมนี้เนี่ยไม่มีแท้งเลยนะครับผมก็เลยจะเล่นสายแท้งนะครับผมทำใจนิดนึง มา ท่าสองจะเป็นการแบบว่าเหมือน Taara ควงนะแต่นี่คือเป็นลูกไฟควงรอบตัวนะครับ เราจะเสียเลือด สิบ เอช พี ต่อหนึ่งวินะครับผม เฮ้ยมา ช่วงนี้ผ่านไปสามนาทีนี่เรายังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ ส่วน ulti คือวิ่งเร็วขึ้น regen เลือด นี่ผมเปิด ulti จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วเลือดเด้งปึ๊ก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 เห็นปะ นี่ปามีดโต้ไปครับ เอาดิ เรามีลูกไฟเรื่อยๆ <laughs> ลูกไฟฆ่าตายครับผมซึ่งมีดอิโต้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเวลาเราปาโดนศัตรูเนี่ยศัตรูติด slow ด้วยนะนี่เห็นปะปามีดอิโต้ไปครับเอาเดินลูกไฟรัวๆ แล้วเราก็ปามีดอิโต้ไปหนึ่งที <laughs> สองศพ คือมันโดนี่เล่นสายแทงก็ได้นะแต่ damage ก็เยอะนะครับผม ไม่ต้องเล่นสายเวทนะผมว่าผมว่าเล่นเล่นสายแทงดีกว่าเพราะว่ามันโดเนี่ยมันใช้เลือดในการใช้ skill เยอะนะครับถ้าเล่นสายเวทเนี่ยบางมากนะครับผม ก็มา ตอนนี้ผมได้ฆ่าไปสอง kill แต่ผมกลัวว่าซินเฉาจะแจกว่ะ ไม่ได้ละ กลับก่อนดีกว่าเพื่อน กลับนะกลับนะ กลับใครสะเอ้าแล้วใครสาไปตีทำไมอ่ะโอ้โหช่วยเอาแล้วว่าเอามา โอ้โห แล้ว carry เอ้าผมว่าตายหมดนะ ตายหมดครับ ความจริงใครสาที่อยู่ในหญ้าไม่ควรจะตีเลยนะ เอาแล้วซินเฉาเข้า ซินเฉา โอ้โห พระเจ้าช่วย เรียบร้อยครับ เอาแล้วไงจังหวะนี้ บวกกันอีกแล้วด้านล่างซินเฉาอีกแล้ว ตายอีกแล้ว ผมต้องเดินอ้อมหลังอ้อมหลังไป นี่ครับเหยียบเหยียบเขาเรียกว่าเหยียบ area ของปูนะครับผมจะได้วิ่งเร็วขึ้น เฮ้ยมันตายตายสองนะผมเปิด ulti เลยเวลาเปิด ulti เราจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วเลือดเด้งรัวๆนะครับผม โอเค เอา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 มาดินินจา เราเปิด ulti เอาดิ เปิดท่าสองลูกเอาติด slow ไปปามีโต้เอาดิกดท่าสามเพิ่ม damage เอาดิครับ สู้ไหว สู้ไหวแล้วครับ <laughs> ผมบอกเลยนี่คือมันโดนะครับผมโคตรเก่งนะครับ แต่แบบว่าเกมนี้ก็เก่งคนเดียวก็ไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าทีมจะไหวหรือเปล่านะครับต้องรอดูนะ แต่ตอนนี้ก็ผมฆ่าไปสี่ อืมเรามาเดินเช็คบนนะครับ ปามีเอโต้ไปใส่อามูมู <laughs> อามูมูนี่เป็นเหมือนมัมมี่นะแต่มันเป็นสายแท้งนะครับ เฮ้ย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 ยาโซโอะเข้าลึกว่ะเอาดิ อ้าวแล้ววายไป ulti ใส่อามูมูที่เป็นแท้งเนี่ยนะ <laughs> เอาตายดิครับผมโอ้โหปลาเราอย่างเออครับผม ใช้ ulti ใส่แท้งเฮ้ยผมมี ulti อยู่นะ เลือดเด้งอยู่ครับ โอเคสวยอยู่ เฮ้ยผมผมผมตายป่ะ โอ้โหผมตายครับแต่ได้ไหมโอ้โหฟิโอล่าก็ไม่ได้เหรอ คือตอนนี้ฝั่งมันเริ่มเกิดแล้วโอ้โหซินเฉาตายไปสี่ฟิโอล่าตายไปห้านะครับ คือตอนนี้นี่โอ้โหไหวโอ้โหไม่ได้อีกซินเฉาตายอีก มาตอนนี้เนี่ยสภาพทีมเราเนี่ยมันดูแบบว่า ไม่ค่อยจะ work นะครับ <laughs> เอาเลยไง คือวายฝั่งเราก็ดูเหมือนว่าจะแบบ เขาเรียกว่าอาจจะแบบว่าล็อก skill ใส่ฮีโร่ไม่เป็นนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มัน ulti ใส่อามูมูเต็มๆเลยอะ อามูมูมาเหรอแทงเหรอ เอาดิสวยอยู่จังหวะนี้สวยอยู่ ผม ignite ไปหนึ่งทีเอานินจาก่อนเลยหมันไส้ ปามินิโต้ไม่โดนผมไล่ เอาสวยอยู่ครับ ใครสะมา ได้อยู่เออได้อยู่ครับ คือตอนนี้เนี่ย สกอร์มันก็สูสีกันนะครับผมแต่แบบว่า มันดูแบบฝั่งเรามันดูแบบว่าซินเฉาอย่างเงี้ยมันดูแบบเล่นไม่เป็นเลยนะ
Middle turret is under attack.
ดูดิ ตายแล้วน่ะโอ้โหเรียบร้อยผมว่า โดน ignite เอาแล้วไงตอนนี้ด้านล่างป่าเราไปสู้กับยาสุโอะสู้ก็ไม่ได้ <laughs> เออแล้วป่าเราหนีไปนะเพื่อนเอาแล้วป่าเรา เอาทำไมป่าเราขึ้นไปข้างบนเอาตายนั่นน่ะเอาเรียบร้อยแล้วป่าผมแตกแล้วผมกดตัวทองนะเพราะว่าเซต ulti ใส่ผมนะครับ เอาดิยาสุโอะต้องได้แล้วจริงๆ เออเอาดิ แลกไปครับ
Enemy double kill.
อ๋อแล้ว carry เราไหวไหมไม่ไหวว่ะ คือตอนนี้ในทีมเรามันแบบ มันไม่ไหวอ่ะเพื่อนๆจริงๆโอ้โห เออตอนนี้มันดันมาป้อมกลางแล้วว่ะ <laughs> มาผมเกิดแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อน โอ้โหแล้วตายอีกแล้วครับป่าเราตายอีกแล้ว โอ้โหอย่าเพิ่งกดยอมแพ้ดิมันบังหน้าจอนะครับกดยอมแพ้ในเกมนี้นะ ผมมี ulti ผมยังยืนได้อยู่ เออ เอาดิ เนี่ยเวลาแบบว่าปฏิเสธทีมอย่างเงี้ยมันจะขึ้นบังหน้าจอนะครับผมซึ่งมันไม่ค่อยดีนะผมว่า patch หน้าน่าจะต้องมีการปรับนะเพราะว่าเวลา fight มั่วๆอย่างเงี้ยแล้วแบบ มันขึ้นมาอย่างงี้ก็คือบังนะครับผมบังเต็มจอเลยอะ จังหวะนี้ผมต้องกันป้อมบนว่ะ <laughs> เอาไงมาดิ เฮ้ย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  มาดิครับป้อมตีนะเอเอามามู่ เอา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 ไหวอยู่เอาดิครับยาสุโอะได้ข่าวว่าสด ผมจะตายไหมไม่ตายว่ะผมว่าสวยอยู่ เฮ้ยผมใกล้จะได้กอดสะท้อนแล้วนะตอนนี้ เอ้าแล้วซินเฉาโดนอามูมูฆ่าเนี่ยนะ เอาแล้วนี่ไหวหรือเปล่า carry เรา carry เราเออได้อยู่ เฮ้ย มาตอนนี้นี่ผมว่าเอาบารอนได้นะมันตายสี่นะครับจังหวะ fight เมื่อกี้เนี่ย แต่ฝั่งเราไม่มีใครมาตีบารอนเลยอะป่าอยู่บน carry warp กลับบ้านนะเพื่อนๆทั้งที่มันตายสี่นะ คือผมก็ติ๊กเอาเราจะเอาตอนนี้ผมบอกแล้วว่าอย่าเอา ถอย ไว้ไม่เอามันเกิดหมดแล้ว ไม่เอาไว้มันมาพอดีเลยนี่ไง โอ้โห คือ แอล แอล Wild Rift นี่เล่นคนเดียวแบกเจ้าก็ว่ายากแล้วนะครับเจอทีมอย่างนี้ยากกว่าและนี่ไหวหรือเปล่าด้านล่าง เอ้ยด้านล่างได้อยู่นะ ลุมเขาน่าจะต้องชนะแล้วผมว่า
On my way.
เดี๋ยวนะข้างล่างยาโซยังไม่ตายเหรอ เอ้า แล้วสองคนนั้นไปตายคู่นั้นนั่นน่ะบนแมปอะ
Ally slain.
เฮ้ยแต่ตอนแรกยาโซโอเลือดดำนะ คือฆ่ายาโซโอไม่ได้นะครับ
Enemy is dominating.
โอเคพิมพ์เลยโอเค stupid team <laughs> ผมบอกเลยว่าทีมโง่ครับผมแบบเนี้ยผมบอกเลย เอ้าซินเฉาไหวหรือเปล่า โอ้โหวายพิมพ์ภาษาจีนมารู้เลยว่า China number one นะครับผมผมมี ulti นะ โอเคได้อยู่ผมเลือดเด้งอยู่
Inhibitor
สวยไคซาตัวแบกมันตายว่ะ สวยอยู่สวยอยู่วายเข้าสวยอยู่โอเค เฮ้ยผมว่าพลิกได้นะ ยาโซโอมันเนียนล่างนะครับปล่อยมันไปครับผมช่างมัน
Has spawned.
ผมไล่แล้วเอามั่วๆโอเคยาโซโอมันตีป้องกลางว่ะมันไม่ยอมตีบ้านว่ะยาโซโอบน map เห็นปะ
Turret destroyed.
ผมเอานี่ก่อนเลยเออผมสิบ kill ว่ะเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าสู้ไม่ได้นะวาย
Attack.
สู้ไม่ได้จริงด้วยครับผม แล้วนี่ไหวไหม
Slain.
ฟิโอล่าต้องไหวนะจริงๆเฮ้ยพลิกว่ะพลิก
Enemy slain.
<laughs> เฮ้ยจังหวะนี้มันตายห้าตีบาลอนเพื่อนตีบาลอน
Attack Baron.
ฟิโอล่าไปไหนอะ
On my way.
ฟิโอล่าทำไมไปทางด้านด้านนั้นน่ะ
Attack Baron.
ฟิโอล่าไปตี Elder เหรอเฮ้ย คือเกมนี้บาลอนมันอึดนะ แล้วซินเฉาดูบน map ซินเฉา warp ลง Elder Dragon เหรอ ผมว่าเอ้ยมันเกิดสองบน map เห็นป่ะไคซากับเซตเกิดนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์โดนแย่งบาลอนนะเอาจริงๆ ทำไมมันไม่มันไม่มาช่วยตีบาลอนวะ เฮ้ยผมเสียวโดนแย่งนะเอาจริงๆอ่ะ เฮ้ยตีเอาไงปักหวานแล้วฝั่งมัน อย่าโยนแย่ง อย่าเรียบร้อยครับผมโดนแย่งบาลอน <laughs> ทีมอย่างเออครับผมผมบอกแค่นี้เลยจริงๆ
Ally slain.
คือมันเดิน
Ally
มันเดินแยก เดินแยกไปตี Elder นะครับ แล้วดูดิ ซินเฉาที่ warp ลงไปตี Elder ก็ตายครับผม โอ้โห ผมบอกเลยว่าอย่างนี้ก็แพ้เถอะครับนะครับผมจริงๆ อืมดูครับสภาพตอนนี้คือ กันบ้าน ผมว่าเอาได้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะไคสามัน low ละโอ้โหมี เฮ้ยทำไมมันสร้างโล่เยอะขนาดนั้นวะไคสา ไม่เข้านะวายไม่เข้าไม่เข้า โอ้โหเอ็งเข้าอีก โอ้ ผมตายครับผม ผมตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
Ally slain.
โอเคครับผม ผมบอกเลยว่าจังหวะบารอนคือจังหวะที่เกมพลิกครับ ถ้าสมมุติว่าทุกคนมาช่วยตีบารอนนะยังไงก็ไม่โดนแย่งแน่นอนครับผม
Nexus is under attack.
และยังไงบารอนก็ยังดีกว่า มังกรครับ
Nexus is under attack. Nexus
ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคิดอะไรนะที่แบบว่า มันไม่ยอมมาช่วยตีบารอน
Defeat.
แล้วมันก็แยกไปตีมังกรสองคน แล้วมันก็ตายครับผม <laughs> ผมบอกเลยผม เอ็ม วี พี นี่ขนาดเล่น tank tank ทำ damage ไป สองหมื่นแปดพัน อ่ะ เอ ดี ซี หมื่นหกพัน แท้งทำ damage มากสุดในทีมอะเพื่อนๆซินเฉาของเราเนี่ยก็ตายไป ศูนย์แปด นะครับผมแล้วก็ วายฝั่งเราที่เป็นป่าเนี่ยก็ตายไป สิบสอง นะ ฟิโอล่าตาย สิบเอ็ด นะครับไคซาฝั่งเราตายไป เก้า นะครับผมคือตายกันเป็น สิบนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอจังหวะบารอนเนี่ยมันจะแยกทำไมนะครับ ไม่รู้จริงๆหรือว่ามันคิดว่ามันเป็น Mobile Legends หรือว่า ROV ที่แบบว่าตายง่ายๆอะไรอย่างงี้บารอนตายง่ายอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็วันนี้เนี่ยถือว่ามาเล่นมันโดนะครับเป็นฮีโร่หนึ่งที่คล้ายๆกับ Taara ใน ROV นี่เองครับผมก็ใครที่แบบอยากลองเล่นก็มาลองเล่นได้นะครับ skill คล้ายๆกันนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ